คุณรู้ไหม ว่าคุณบริโภคน้ำตาลไปเท่าไหร่ในแต่ละวัน ขอแนะนำแก้วน้ำวัดปริมาณน้ำตาลอัจฉริยะ ที่ช่วยให้คุณควบคุมปริมาณน้ำตาลที่บริโภคได้ เพียงแค่เทเครื่องดื่มของคุณ แก้วก็จะวิเคราะห์ปริมาณน้ำตาลทันที และแก้วใบนี้ก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ เพื่อแสดงกราฟปริมาณน้ำตาลที่คุณบริโภคในแต่ละวัน ถ้าจะถามว่าแก้วใบนี้เหมาะสมกับใคร แก้วใบนี้เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่ช่วยให้ผู้ป่วยสามารถควบคุมปริมาณน้ำตาลบริโภคได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็สำหรับผู้ที่ใส่ใจสุขภาพ ช่วยให้สามารถตรวจสอบปริมาณน้ำตาลที่รับประทานในแต่ละวัน และปรับปรุงพฤติกรรมการดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง และก็ยังใช้งานในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม อาจใช้เพื่อทดสอบคุณภาพน้ำหรือเครื่องดื่มในโรงงานผลิต